สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องรีวิวพระนะครับ ของเข้าวันนี้นะครับ เปิดกล่องรีวิวพระเหมือนเดิมนะครับ เป็นหลวงปู่อะไรนะครับ มาชมกันครับ อันนี้เป็นของแถมหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเขียนมาว่ากรรมการชุดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่มหาสุวรรณกรรมการชุดเล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของแถมจากพี่เขานะครับ เช่ากับเขาเนี่ย ดูของแถมไปก่อนนะครับ เจ้าสัวคู่บารมี หลวงพ่อศิลป์ วัดห้วยใหญ่ เป็นเหรียญเจ้าสัว อันนี้ครับเป็นของแถมนะครับ น่าจะเป็นของแถม ของขวัญปีใหม่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ หลวงปู่ศิลป์นะครับศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับ วัดห้วยใหญ่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เลขโค้ดอะไรไม่มีกล้อง มีกล้องซูมนะครับเลข25นะครับเลขโค้ด25 25หรือ29 25นะครับ ดูของแถมไปแล้ว ดูของจริงไปนะครับทีนี้ นี่ครับ หลวงปู่มหาสุวรรณครับโอ้ซีลกล่องมาอย่างดีครับรายการ15นะครับ ก็เขียนว่ารุ่นอะไรรุ่นแรกนะครับสงสัยเป็นรุ่นแรกครับ เหรียญปู่มหาสุวรรณนะครับปู่มหาสุวรรณนาคสุวรรณโนครับวัดพนมดินสุพรรณารามจังหวัดบุรีรัมย์ครับ2564นะครับ ของแถมจากพี่ วีรประพันธ์กำแก้วนะครับ มาดูอันที่เราชอบมาเลยครับ เป็นเหรียญอะไรครับ สวยไหม ในเลขสวยไหมครับสวยนะสวยครับเพราะว่าจองชุดกรรมการชุดเล็กมา จะเป็นลงยาทั้งหมดเลยครับ แถมตะแนม เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง เหรียญที่สามเหรียญที่สี่นะครับ ก็จะมาไล่ดูเลยนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรบ้างครับ อันนี้ก็ เลขอะไร 83เหรอ เลข83นะครับ อันนี้ก็คือ เนื้อทอง เนื้อสัตตะเนาะ ไม่สัตตะก็ลองฟ้าบาททองฟ้าบาทนะครับ ลงยาพื้นเขียวจีวรเหลืองนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ขอบก็ตัดสวยครับ ชมไปทีละเหรียญครับไวๆเลยนะครับช้าแล้ว อันนี้ก็ เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับทองแดงนะครับเลขอะไร ชุดเดียวกันน่าจะเลขเดียวกันครับ เลขเดียวกันหมดเลย83ทองแดงลงยาเหลือง ลงยาจีวรเหลืองพื้นม่วงนะครับ สวยคมมากนะครับเหรียญมีชีวิตนะครับ ชุดกรรมการเล็กนะครับเป็นชุดที่สวยครับลงยาทุกเหรียญนะครับ ใครชอบสายนี้ครับสายรุ่นแรกนะครับสายเอพัทยานะครับพี่เอพัทยานะครับจัดสร้างนะครับ ผมก็ติดตามผลงานพี่แกเรื่อยๆนะครับ ชอบตรงแก เข้ามาเล่นกับ เข้ามาเช่าเก็บเรื่อยๆนะครับซ้อนเก็บซ้อนเก็บเรื่อยๆนะครับ เหมือนแกไม่ทิ้งพระที่แกสร้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ ลงยาเหลืองพื้นขาวนะครับ หลวงปู่มหาสุวรรณนาคสุวรรณโน รุ่นหนึ่งเขียนว่ารุ่นหนึ่งครับรุ่นแรกรุ่นหนึ่งครับ สวยทุกเหรียญนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม หรือใครอยากจะสะสมนะครับก็เข้าไป ติดตามที่กลุ่มได้นะครับ กลุ่มก็ชื่อนี่แหละครับหลวงปู่สุวรรณ นาคสุวรรณโนนะครับ ชื่อกลุ่มแบบนี้เลยครับ หรือเช่ากับผมก็ได้ครับเช่ากับผมก็ได้ หรือจะไปเช่าที่กลุ่มก็ได้นะครับ เช่ากับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์เบอร์โทร Facebook ไว้ติดต่อนะครับ สนใจเช่ากับผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสุดท้ายแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นลายธงชาตินะ เห็นแว่วๆนะครับ นี่จริงๆด้วย สุดยอด เนื้อ สัตตะ ทองฟ้าบาทนี่แหละครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ พื้นจีวรเหลืองนะครับ โอ้เหรียญมีชีวิตจริงๆนะครับ พระใหม่น่าสะสมนะครับเป็นพระใหม่น่าสะสมอีกหนึ่งสายนะครับ สำหรับใครชอบนะครับ พื้นที่เก็บกันเต็มนะครับพระส่วนใหญ่อยู่กับชาวบ้านนะครับ อยู่ในตลาดก็น้อยมากครับ ใครมาเข้าเล่นตอนนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับรีบสะสมนะครับ ประวัติการสร้างของพี่เอพัทยานี้ก็สร้างรุ่นแรกหลวงปู่แสงก็ เหรียญรุ่นแรกก็ปาไป ต้นๆนะครับ 2-3 พันไปแล้วครับ แกก็เช่าเก็บเรื่อยๆนะครับ ผู้สร้างลงมาเล่นเองครับพระก็น่าสนใจนะครับ ก็ เก็บเป็นมรดกลูกหลานนะครับ เก็บไว้สร้างพุทธคุณครับ อันนี้ ขอแกะดูข้างในนะครับ ลายธงชาตินะครับ แตกแล้ว ตรงแก้วแตกแล้วก็แกะเลยดีกว่าฝั่งนี้ ก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นรูปหน้าตรงนะครับ ลายธงชาติ เขียนว่าหลวงปู่สุวรรณนาคสุวรรณโนนะครับ ข้างหน้า ข้างบนก็เป็นภาษาบาลีนะครับ ขอบเหรียญก็จะประมาณนี้ครับ ถ้า 10-20 ปีไปราคาขึ้นราคาแพง ของเก๊ของปลอมมาก็มาดูคลิปแรกที่แกะกล่องจากวัดเลยก็ มาดูย้อนมาดูตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ข้างหลังก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ วัดพนม วัดพนมดินสุวรรณาราม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ออก 2564 ครับ แต่เพิ่งได้รับพระ มกรานะครับ ก็จะ จัดสร้างลงยาก็ใช้เวลานะครับ ก็รอคุ้มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ กับการเวลาที่รอนะครับ สวยมากนะครับ มีมิติ เหรียญมีชีวิตนะครับ มีเส้นสาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสะสมครับ เช่ากับผมก็ได้นะครับ หรือเข้าไปเช่าที่กลุ่มก็ได้ครับ หลวงปู่มหาสุวรรณนะครับ นาคสุวรรณโนนะครับ รุ่นแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด กรรมการนะครับ กรรมการชุดเล็กนะครับ ชุดกรรมการนะครับ ผมได้เช่า จองผมได้จองมานะครับ ก็สร้าง 150 ชุดนะครับ ชุดนี้ครับ แบบนี้ครับ ชุดกรรมการชุดเล็ก 150 ชุด 150 ชุด ตกราวนิดนึงครับ ต้องขออภัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ